วิญญูชน กับปัญญาชน ต่างกันจังได ต่างกัน จังได ลองฟังเล่นๆดูครับ ปัญญาชน อริยชน ปัญญาชน อริยชน นั่นคืออะไร อะไรคือปัญญาชน กลับกัน ก็คือประชนผู้มีปัญญาทั้งนั้น ใครเลยมีปัญญา และปัญญามันคืออะไร เออปัญญาวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ นี่คืออะไรนะ ไม่รู้ คำว่าคืออะไรคืออะไรไปก่อนครับ อืม มันเป็นคำถามยังไม่มีคำตอบมันคืออะไรคืออะไรไปก่อนไปเรื่อย มันคำหลายๆคำพวกนี้ วิญญูชนปัญญาชน อริยชน อริยบุคคลนะไปนู่นเนี่ย ค่อยๆหาคำไปเรื่อย สุดท้ายอ๋อ ปัญญาชนคือตรงนั้นวิญญูชนคือตรงนี้นะ เอาล่ะ กลับมาถึงวิญญูชนซะก่อนนะคำแรกนะครับว่ามันคืออะไรกัน มันหมายความไงวิญญูชน มันจะมีเครื่องชั่งตวงวัดได้ยังไงวะ เราคือมนุษย์จัดอยู่ในกลุ่มว่าเป็น วิญญูชน วิญญู วิญญูไม่ใช่วิญญูใช่ วิญญูวิญญู นะพี่นะวิญญูชน <laughs> ใช่นะวิญญูชน คำว่าวิญญูชนมันหมายถึงอะไร มันจะเข้าใจกันได้ยังไง ประชาชน วิญญูชน ฟังให้ดีนะฮะ คำว่าวิญญูชนมันหมายความว่า มีคนอยู่ร้อยคน เอามาอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันทำกิจกรรมร่วมกัน อะไรก็ได้ ทำนาด้วยกันก็ได้ ทำนาด้วยกัน ร้อยคนเนี่ย โอเคนะ มันมีอยู่ เก้าสิบห้าคน หรือเก้าสิบแปดคน หรือเก้าสิบเก้าคน ทำในรูปแบบกันตามลำดับ หมายความว่า ถ้าดำนา เอาทั้งร้อยคนเนี่ยมาดำนา เก้าสิบเก้าคน ทำเหมือนกันหมด อีกคนเดียว ทำไม่เหมือนกัน เช่น ไอ้คนดำนาเนาะ มันก็เอาอะไร เข้ากล้าใช่ไหมล่ะ ไอ้ที่มีรากอะ จุ่มลงไปที่โคลนดำนา เก้าสิบเก้าคนเขาทำอย่างนั้นหมด ไอ้ตัวคนคนหนึ่งอ่ะคนเดียวเนี่ย มันเอาใบเลยอ่ะ ใบกล้าเนี่ย กดเข้าไปในโคลน แปลว่ามันทำแปลกกว่าคนอื่นเขา คนเดียวเนี่ยมันทำแปลก ไอ้เก้าสิบเก้าคนเนี่ยเขาเรียกว่าวิญญูชน แปลว่าคนหมู่มากคนส่วนมาก ทำอะไรก็ได้ ไปในร่องรอยเดียวกัน แล้วก่อให้เกิดความ เจริญงอกงาม โอเคไหมครับ เอาซะว่า ร้อยคนจับกลุ่มกันเนี่ย ทำอะไรล่ะเมื่อกี้ดำนา ทำอะไร ลงแขกลงขันกัน กินเหล้าทั้งวงกันแล้วกันอ่ะ กินเหล้าทั้งวง เออคนร้อยคนกินเหล้านั่งนั่งกินเหล้าทั้งคน เก้าสิบเก้าคน กินแล้วก็คุยกันสวนเสเฮฮา ไม่มีเรื่องมีราวอะไรใครเลยนะ ก็เมาทั้งนั้นแหละครับแต่ไม่มีเรื่องมีราวกันเลยไอ้เก้าสิบเก้าคน อีกคนนั้นนะมาถึงก็ผ่าวงผ่ามากเลย นั่นแหละ ไอ้คนที่มันทำแปลกแหวกแหวก ไม่เหมือนเก้าสิบเก้าคนแม้ว่าจะนั่งกินเหล้าทั้งหมดร้อยคน เก้าสิบเก้าคนก็กินเหมือนกันเมาเหมือนกัน แต่ไม่มีอาการ โวกเวกโวยวาย ทุบนั่นตีนี่ เหมือนกันหมดเก้าสิบเก้าคนมีคนเดียวที่มันแหกข้อมา ไม่เหมือนชาวบ้าน ล้มกระดานเลยวงนั้นนั่นน่ะหนึ่งคนตนนั้นน่ะไม่ใช่มนุษย์วิญญูชน เก้าสิบเก้าคนแม้จะนั่งกินเหล้าก็ถือว่าเป็นวิญญูชน ไม่งงนะครับ สรุปคนหมู่มากทำในสิ่งเดียวกัน แล้วก็ไม่ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน เอาละขับรถทีนี้ครับ ขับรถจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่ ร้อยคันนี่แหละ ไป ใช้เวลาแปดชั่วโมง ถึงเชียงใหม่ แปดชั่วโมงนะ เออ จะขับเร็วหรือช้าไม่สนแต่แปดชั่วโมงให้ถึง ให้ถึงเนาะ ขับไปร้อยคน เก้าสิบเก้าคน หรือเก้าสิบแปดคนก็ได้วะ หรือเก้าสิบห้าคนก็ได้ ไปถึงเชียงใหม่ ภายในเวลาที่กำหนด อีกห้าคน ไปไม่ถึงเว้ย เออแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงก็แล้ว ยี่สิบชั่วโมงก็ยังไปไม่ถึง ถามว่าเพราะอะไร ยางมันแตก หรือเกิดอุบัติเหตุข้างทาง นั่นน่ะ กลุ่มยางแตก กลุ่มอุบัติเหตุข้างทางนั่นน่ะเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่วิญญูชนจบไหมครับ งั้นวิญญูชนก็ผู้เจริญแล้วนั่นเองครับรวมความเจริญทางใจเป็นผู้เจริญแล้วกันส่วนมาก ขึ้นรถเมล์เหมือนกันร้อยคน เก้าสิบห้าคนก็นั่งเรียบร้อยไม่โวกวากโวยวายเลยอีกห้าคนก่อกวน ห้าคนนั้นนะไม่ใช่วิญญูชนจบไหมครับ เราเป็นหนึ่งในนั้นไหมทีนี้ เวลาไปอยู่รวมคนหลายๆคนหลายๆหมู่หลายๆเหล่านะ ร้อยคน เก้าสิบห้าคนเก้าสิบแปดคนเขาเรียบร้อยไอเราต่างหากที่เป็นลิงอยู่ตรงนั้นนะอ่าอย่างเงี้ย เรื่องอย่างนี้ก็ต้องให้เข้าใจครับว่าวิญญูชนจบไหมครับ นั่นแหละครับวิญญูชนหมายความตรงนั้นนะ นะพี่นะ ท่านเป็นหนึ่งในนั้นไหมนะเรียบร้อยเหมือนคนส่วนมาก โวกวากโวยวาย เป็นคนส่วนน้อย แล้วก็ก่อกวนด้วย ทำให้วงแตกด้วย นั่นนะคนไหนก่อกวนคนไหนทำให้วงแตกคนนั้นไม่ใช่วิญญูชนนะครับอ้าวม็อบทีนี้ ม็อบรวมตัวกันแต่ทำก็ทำไป อนุสาวรีย์ชัย ที่ผ่านมากี่ครั้งกี่หนนะเออ เรียบร้อยดีไม่ทะเลาะกันไม่ตีกัน แน่ไหมคนหมู่มาก แปลว่าคนวิญญูชนทั้งหมดไปรวมเดียวกันเป้าหมายเดียวกันมันก็เลยเป็นปี่เป็นขลุ่ยในทางที่ดีจบไหมครับ คนกลุ่มนี้แหละ ที่เรียกกันว่ามนุษย์วิญญูชน งั้น ไปไหนทำอะไรอย่าให้เป็นหมาหัวเน่าทีนี้โอเคไหม <laughs> แต่แตกคอก โอเคไหม เดินอยู่ในแถวก็แถว ไม่ใช่ต่างแถวออกไปโดดเด่นออกมาในทางที่ดูแล้วไม่ดีไม่งาม โอเคไหมครับ นะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ อยู่ในเกณฑ์หมู่มากเข้าไว้นะครับ โอเคไหม หวังว่าคุณจะ get into แล้วพอเวลาเข้าใจวิญญูชน ทีนี้ก็มาถึงเป็นปัญญาชน ปัญญาชนกับวิญญูชน ผมว่ามันเข้าร่องเดียวกันได้นะ <laughs> เออ เออ อยู่ในเกณฑ์เดียวกันนั่นแหละ มนุษย์ ที่มีภาวะเป็นวิญญูชน มนุษย์กลุ่มนี้ก็ถือว่าเออเป็นมนุษย์ที่ใช้ปัญญาอ๋อยอมรับว่า ปัญญาชนได้เรียบร้อยนู่นนี่นั่น แต่คำว่าวิญญูชนปัญญาชนกับอริย ชน อริยชน เห็นไหม อริยชน กับปัญญาชน ถ้าถามลุงนะอริยชนจะมีศักยภาพเหนือกว่าอริยชน อริยชนหรืออริยบุคคล นะแปลว่าพัฒนาขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง โอเคให้ มีศักยภาพใดๆก็แล้วแต่ชน นะจะเป็นลักษณะการเป็นผู้นำคนก็ได้ นะพวก อริยชน หรืออริยบุคคล ถ้าหากว่าเป็น อริยบุคคล เป็นผู้นำในกลุ่มวิญญูชนหรือปัญญาชนมันก็มีแต่ความเจริญงอกงามไปทั้งหมดอย่างยิ่งใหญ่ อ่า เห็นไหมครับงั้นอริยบุคคลหรือ อริยบุคคล มันก็เหนือมีศักดิ์เหนือกว่าปัญญาชนและเหนือกว่าวิญญูชน อริยบุคคล อริยะเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่เข้าถึง ถ้าเป็นสายพุทธศาสนา อริยบุคคลเบื้องต้นมีชื่อเรียกว่า โสดาบัน อริยบุคคล ชั้นสูงขึ้นไปอีก เรียกว่า สกิทาคามีแปลว่าเข้าถึง อริยบุคคลชั้นต้นโสดาบัน ชั้นกลางสกิทาคามี ชั้นสูง ก็อนาคามี ชั้นสูงที่สุดก็อรหันต์ เลยสูงสุดก็คือพุทธะ อย่างนี้เป็นต้น พอ get into บ้างไหมครับลำเลียงให้ฟังแล้วสิ่งเหล่านี้ แล้วใครอยู่ในจุดไหนทีเนี่ย วิถีชีวิตของแต่ละบุคคล อยู่ในจุดใช้ พวกนี้มันจะอ่านออกทั้งกายวาจาใจนะครับกายก็คือการแสดงออก ขึ้นรถเมล์ขึ้นรถโดยสาร นะ ทำอะไรแปลกๆแตกต่างชาวบ้านเขาเช่นโวกวากโวยวายคนเขานั่งเรียบร้อยนะ อีกสี่ห้าคนสองคนก็โวกวากโวยวายตั้งแต่ ตะโกนใส่กันแต่หน้ารถถึงท้ายรถเนี่ยนั่นน่ะ มนุษย์พันธุ์นั้นไม่ใช่วิญญูชน ทำสิ่งมันแปลกไม่เหมือนชาวบ้านเขาในทางที่เสื่อมท่านมองเนี่ยครับ นะ โอเคนะ หลายๆท่านก็อย่าให้เป็นคนเช่นนั้นก็แล้วกัน นะ โอเคไหม จบยังครับ หวังว่าคุณจะ get into แล้ว แต่ต่างกันยังไงแบบไหนท่านก็ ชั่งตวงมาเราเอง ลุง พอจะมีหน้าที่เล่าให้ฟัง ก็เล่าให้ฟังตาม ที่ท่านได้สดับนั่นแหละครับดีไหมพี่ ถ้าดีก็โอนะเอา คุณนิตตี้ เอ ไอ คือปัญญาประดิษฐ์อริยบุคคลคือผู้มีปัญญาที่เข้าถึงพระธรรมและพลังงานบริสุทธิ์อ๋อ เอ ไอ เป็นได้แค่เงาลุงก็พูดจัง เอ ไอ เป็นได้แค่เงาถ้าเป็นพลังงานก็คือพลังงานไม่บริสุทธิ์นะครับ ยังไม่บริสุทธิ์นะครับจำหน่อยครับ กลุ่มพวกนี้มันมาพูดถึงพลังงานหมดแล้วยุคสมัยนี้ครับนะ คลื่นคลื่นพวกนี้เป็นพลังงานนะคลื่น คลื่นคลื่นแสงคลื่นเสียงคลื่นความร้อนคลื่นแม่เหล็กคลื่นไฟฟ้าพวกนี้ มันเป็นพลังงาน โอเคนะ ก็เข้าใจให้ได้ พลังงานทั้งหลายที่ว่านี้ล้วนแต่เป็นพลังงานไม่บริสุทธิ์ทั้งสิ้นจบ แล้วพลังงานบริสุทธิ์ตรงไหนทีนี้ เห็นไหมครับ ก็อยู่ในพลังงานไม่บริสุทธิ์นั่นแหละมา อย่างนี้มันก็คุยกันไม่รู้เรื่อง ก็ถึงบอกว่าที่ว่าพูดเนี่ยอีกมุมกลับเฮ้ยมันคบกันไม่ได้นะกับลุงหงอก ลุงท่านต้องเข้าใจภาษาลุงหน่อยก็แล้วกัน เข้าใจภาษาลุงมันจะง่าย ถ้าหากว่าไม่เข้าใจโอ้ยงี้คบไม่ได้จริงๆอะไรทำนองนี้ครับนะพี่นะ โอเคพอแล้วละครับวันนี้เหนื่อยไหมฮะคนพูดเหนื่อยหรือว่าคนฟังเหนื่อย คุณ คุณอะไรเนาะคุณก๊อฟก๊อฟกิโร่เหรอ จะเหมือนหกสิบกว่าล้านคนที่อยู่ประเทศไทย ทำมาหากินและมีคน ร้อยคนต้อง บินหนี เหรอ เอางั้นเหรอ เอางั้นเหรอคุณก๊อฟ จะเหมือนคนหกสิบ กว่าล้านคนที่อยู่ประเทศไทย ทำมาหากิน และมีคนร้อยคนต้องบินหนีเออ เอางั้นแหละ เออ เออนี่ก็เป็นด้านคิดอีกด้านหนึ่งนะ เขาไปบินหนีเนาะ ร้อยคนไม่มีโอกาสได้บินเลย ไอ้ร้อยคนบินหนีน่ะมันมีความพิเศษ มันถึงบินได้ หรือไม่ เป็นภาษาที่เอามากดพิจารณากันเฉยๆครับ ถ้าหากว่าพูดจาอย่างนี้ ผมว่า ผมว่านะ ไอ้เจ้าคนร้อยคนนั่นน่ะ เป็นคนที่ไม่ใช่กลุ่มวิญญูชนทั้งนั้นนะ ถึงมันจะบินขี้ได้เหมือนนกก็ช่างหัวมันเถอะ เอาตัวรอดหนี หนีความผิด ใช่ป่ะ ความผิด ก็เลยบินหนีแม่งซะเลย อะไรทำนองนี้ห้าหกสิบล้านคน ไม่มีโอกาสได้บินหนี แต่ก็ มีความผิดเหมือนกัน เออมันก็พอเข้าใจยาก พอเข้าใจได้ แต่แบ่งแยกนิดนึง เมื่อกี้นี้ลุงยกตัวอย่าง เดินทางขึ้นรถบรรทุกลงเรือไอ้นี่ไอ้หนีความผิด <laughs> ว่าบินหนี <laughs> พูดอะไรเป็นลางร้ายหรือเปล่าฮะคุณ คุณก๊อฟคุณก๊อฟ ใครเนาะ เป็นครอบครัวเนี่ยร้อยคนเนี่ย เป็นตระกูลนะตระกูลหนี ผมว่ามันจะถูกล้างครับท่านนะ ถูกล้าง ประเทศข้างเคียงประเทศเราเนี่ย ถูกล้างสองตระกูล สองตระกูล ผมว่านะในส่วนตัวผมนะ ถูกล้างเป็นตระกูลเลยแหละครับ อืม อืม นั่นนะพี่นะ มันจะหมด หมดจากแผ่นดิน พวกหนักแผ่นดินจะหมดจากแผ่นดินไป ก็ โลกยุคใหม่เนี่ยมันจะมีการปรับ พอนะเขาเรียกว่า reset นะ reset พร้อม set zero and อากาลิโกต่อ มันเป็นมันเป็นสภาวะ set zero and อากาลิโกนะครับ มันจะเป็นสภาวะนั้นต่อต่อไปนะครับ พลังงานอากาลิโก ก็จะมาปกคลุม โลกใบนี้อีกโอกาสต่อๆไปนะครับเพราะฉะนั้นให้เข้าใจตามนี้นิดนึงถ้าเป็นไปได้นะครับ แล้วมันจะง่ายในการใช้ชีวิตประจำวัน โอเคพอแล้วเนาะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ ลุงก็ดูการบ้านไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ อืม โอเคเนาะ เอาละ พรุ่งนี้ประกอบอาชีพตามปกติครับ ไม่มีหาให้มี ไม่พอหาให้พอ สิ่งนั้นคือ ของอยู่ของกินของใช้และ ของเก็บ ไม่มีหาให้มีไม่พอหาให้พอตั้งเป้าสิครับ โอเคนะตั้งเป้าเล่นๆไปเรื่อยๆได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่ว่าอะไรกัน เราก็มีเป้าหมายของเรา เป้าหมายเล็กๆนั่นแหละมันจะใหญ่โตก็ดีเหมือนกันประมาณนั้น ใช่นะ ก็ประกอบอาชีพตามปกติ ซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะครับขอให้พอกิน พอใช้เหลือกินเหลือใช้และเหลือขอเหลือพอทุกคนทุกท่านเนาะ ทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองการงานบริวารและทรัพย์สินคารที่หามาได้ทุกคนทุกท่านหน่อยเด้อ เด้อ ใช่นะจะเดินทางใกล้หรือไกลซ้ายขวาหน้าหลังล่างบนมืดหรือสว่างทุกรอบที่ล้อหมุนทุกก้าวที่เดิน จะเป็นทางน้ำบกและอากาศขอให้เดินทางด้วย ความปลอดภัยทั้งไปและกลับเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ นะ สิบอกให้ ใส่กันเทศอย่างนะฮะ <laughs> ไปโน่นเลย เข้าป่าบางนัดเลย <laughs> อ่าฮะพรุ่งนี้เช้าใส่บาตรยามเช้าครับเอเอซะอ่ะไป เอเอตามปกติหลับพร้อมๆมีความสุข สุขเถิดสุขเถิดเช้าประชาลุงงอกลุงงอกเกินบ้าและเกินบ้าขออนุญาตมามาคุ้มภัยทั้งในมุ้งในรั้วทุกๆมุ้งและ ทุกๆรั้วทั่วไปทั่วราชอาณาจักรไทยรวมทั้งคนที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยด้วยเด้อ ไปแล้วนะสิบอกให้สาธุอามินอาเมนโอมและ อมิตรพุทธ thank you very big จบข่าวครับ ทัดนะครับว่าแล้วก็ ปิดไฟใส่กรอน แล้วเข้ามุงนอนและคิดถึง ใบหน้าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอากงอาม่าชัดชาชัดชา วิญญูชนคือผู้มีใจสูงมีคุณธรรม มีความละอายต่อการกระทำที่ไม่ดีทั้งปวงสาธุ คุณนภัสถูกต้องครับคุณสุรดีมากนะครับกลุ่มวิญญูชนก็ควรจะเป็นเช่นนั้นนะครับเห็นอกเห็นใจอะไรต่างๆนากันสารพัดร้อยแปดนะครับ นั่นแหละกลุ่มวิญญูชนจะเป็นอย่างนั้นคนหมู่มากนะครับทำดี มีคุณธรรมมีวัฒนธรรมมีประเพณีนิยมอะไรต่างๆเนี่ยนะ นั่นแหละครับ กลุ่มวิญญูชนทำอะไรมันก็โอเคนะ ไปแล้วจ้า สามสองโป๊ะ